จะใช้หมูไก่หรือหมูสามชั้นก็อร่อย ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันเลยจ้า นำเนื้อสัตว์มาหมักกับน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว และพริกไทยป่น คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน หมักทิ้งเอาไว้ประมาณ 10-20 นาที เมื่อหมักเสร็จเตรียมไม้เสียบลูกชิ้นเบอร์ 8 เสียบสับปะรด หัวหอมใหญ่ พริกเขียว และพริกแดง ตามด้วยเนื้อสัตว์ที่เราหมักเอาไว้เสียบลงไปค่ะ ตามด้วยพริกเหลือง พริกหนุ่มเขียว และมะเขือเทศราชินีค่ะ เมื่อเสียบเสร็จแล้วพักบนถาดเอาไว้ จากนั้นทำซ้ำไปเรื่อยๆจนครบเลยนะคะ ส่วนเนื้อหมูและเนื้อไก่สามารถใช้วิธีการหมักและวิธีการเสียบเดียวกันได้เลยนะคะ เมื่อเตรียมบาร์บีคิวเสร็จแล้วเราก็ไปดูซอสที่ใช้ทากันต่อค่ะ ตัวช่วยในการทำบาร์บีคิวของเราในวันนี้แพรใช้ McCormick Grill Mate Brown Sugar Barbecue Sauce เป็นซอสบาร์บีคิวสำเร็จรูปผสมเครื่องเทศหอมกลิ่นกานพลูและอบเชย ใช้แค่ซอสตัวนี้ก็อร่อยแบบไม่ต้องผสมอย่างอื่นแล้วค่ะ จากนั้นเราก็มาเริ่มย่างกันเลย เริ่มจากนำบาร์บีคิววางลงบนเตาย่าง เรียงลงไปแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราให้เนื้อด้านล่างเริ่มสุกก่อน แล้วเราค่อยพลิกกลับด้านนะคะ เมื่อเนื้อด้านล่างเริ่มสุกเราก็จะทามาการีนลงไปบนเนื้อค่ะ แล้วก็รอให้เนื้อด้านล่างเริ่มสุกก่อนที่เราจะพลิกกลับด้าน แล้วก็ทามาการีนลงไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกไม้ รอให้เนื้อสัตว์เริ่มเกรียมนิดๆ เราถึงจะเริ่มทาซอสบาร์บีคิวลงไป ใช้แปรงจุ่มชโลมทาซอสบาร์บีคิวลงไปนะคะ พอทาเราก็เริ่มได้กลิ่นหอมของอบเชยและกานพลู อย่ารอช้ารีบทาซอสบาร์บีคิวลงไปให้ครบทุกไม้เลย เมื่อทาครบแล้วเราก็จะพักบาร์บีคิวไว้บนเตาสักระยะก่อนที่เราจะเริ่มพลิกกลับด้านนะคะ เมื่อเราพลิกกลับด้านแล้วก็ทาซอสบาร์บีคิวลงไปอีกครั้งหนึ่ง บาร์บีคิวของเราเสร็จแล้วค่ะ ส่วนบาร์บีคิวหมูและบาร์บีคิวไก่ก็ย่างเหมือนกันเลยนะคะ เรียงบาร์บีคิวลงบนเตาย่างให้ทั่ว รอให้เนื้อด้านล่างเริ่มสุกค่อยพลิกกลับด้านทามาการีนลงไป แล้วก็พลิกกลับด้านอีกครั้งแล้วทามาการีนซ้ำนะคะ ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทุกไม้เลยนะ เมื่อเนื้อสุกทั่วแล้วเราก็จะเริ่มทาซอสบาร์บีคิวลงไป ใครชอบความสะดวกแพรแนะนำซอสบาร์บีคิวของ McCormick เลยนะคะ ซอสสามารถใช้หมักทาและจิ้มได้เลย เพื่อนๆอย่าลืมไปลองใช้กันดูนะคะ อร่อยทำง่ายแน่นอน